สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับมีงาน Hot Wheels นะ เป็นเจ้า r33 นะครับ gtr สีแดงมาเลยนะครับ มาดูตัวแพ็กกัน นี่นะครับแพ็กเกจก็จะมีโลโก้ Hot Wheels นะครับ แล้วก็เป็นเจ้า GTR นะครับ r33 สีแดงเลยนะครับ นี่ คันนี้นะครับก็ได้มาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับที่ลพบุรีเนาะอ่ะมาแหกแพ็คดูกันเลยดีกว่าครับผม อึ๊บ โอ้คันนี้แพ็คแน่นนะครับ อืมอืม อืม นี่นะครับก็คือตัวรถเจ้า r33 อ่ะดูใต้ท้องกันก่อนอ่าใต้ท้องกลับหัว อ่ะนี่นะครับผม Nissan Skyline นะครับ gtr r33 นี่นะครับ Hot Wheels Made in Malaysia นะครับ ใต้ท้องนะครับเป็นพลาสติกนะสีดำนะครับผม คันนี้นะครับน่าจะเป็นงานเก่าเนาะแต่ว่าผมเพิ่งจะได้นะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าไม่มีการติด decal มาให้นะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ใครมีฝีมือนะครับก็เพ้นสีซะหน่อยนะครับ น่าจะสวยงาม กระจังหน้านะครับก็ไม่ติดโลโก้ GTR มาให้เนาะ นี่ครับตรงกันชนนะครับ ตรงแผงอินเตอร์นะครับ ก็ทำลายตะแกรงมาได้สวยงามนะครับอ่าพอใช้ได้เนาะฝากระโปรงเรียบๆนะครับ มีสันมีลอนตามสไตล์ GTR เขานะครับ หลังคาก็เรียบไม่มีสลูปอะไร นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ล้อที่ให้มาเป็นล้อพลาสติกนะครับ สีโครเมียมลายดาว ห้า ก้านนะครับ อ่าตรงแก้มข้างนะครับ ข้างประตูก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แต้มสีส้มมาให้นะครับ มีลายคาดสีดำนะครับ จากซุ้มล้อหน้า ยิงยาวผ่านมานะครับ จนถึงซุ้มล้อหลังเลยนะ กระจกรอบคันนะครับ เป็นพลาสติกอาใสนะครับ สีออกจะดูชาๆสีดำสักนิดหนึ่งนะครับ อืม ด้านท้ายนะครับ สปอยเลอร์ท้ายไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นเนื้อโลหะนะครับ ชิ้นเดียวกับตัวรถนะครับ นี่แข็งแรงนะครับ มีฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ด้านท้ายเลยนะครับไฟท้ายนะครับ ติด decal มาให้สวยงามนะครับ มีโลโก้ GTR ตรงนี้ อ่าอ่ะนี่ครับ โลโก้ GTR อยู่ตรงฝากระโปรงท้ายนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ ก็ติด decal คำว่า GTR มานะครับ ชัดเจนสวยงาม ปลายท่อไอเสียนี่ครับหนึ่งปลายยักยักษ์พี่เบิ้มเลยนะ สวยงามนะครับ แต่ว่านะได้รถแลมานะครับ ก็เจาะท้องเปลี่ยนล้อกันสักหน่อยนะครับ ซึ่ง GTR ผมชอบอยู่แล้วเนาะใส่ล้อสวยๆกันสักนิดดีกว่า ล้อที่จะเปลี่ยนใส่เจ้า จี ที อาร์ นะครับ ก็เป็นแม็กลายหกก้านนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ออฟลึกลงไปหน่อยเนาะ นี่ครับ อ่ะ ใช้หัวแรงนะครับในการเจาะท้องนะครับ นี่ครับผม เอาหัวแรงจี้ลงไปเนาะ แล้วก็ค่อยๆนะครับ เอามือโยกเนาะ เดี๋ยวมันจะหลุดออกมาเองนะครับ อืด อืม นี่ครับผม ด้านหลังนะครับ อ่า ทำเหมือนกัน อ่ะ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ เนี่ย ที่ผมเจียไว้อย่างเงี้ยนะครับ งัดออกมานะครับ อย่าให้แง่งมันหักนะ ไอ้เขี้ยวนะไม่ใช่แง่ง เออ ใช้ภาษาสุพรรณอยู่เรื่อยเลย อ่ะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เขี้ยวมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าทำเหมือนกันนะ นี่ครับ งัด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  อ่ะ ล้อออกมาแล้วนะครับ ใส่ล้ออันใหม่เข้าไปนะครับ นี่ ใส่ล้ออันใหม่เข้าไป ชึบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้แง่งตรงเนี้ยนะครับ เอาไขควงนะ ค่อยๆกดมันลงไปนะครับ ให้มันล็อกแกนไว้กันหลุดนะครับ อึบ อืม นี่นะครับ แค่นี้แกนก็ไม่หลุดแล้วนะครับ อ่า ใช้กรรไกรนะครับ ในการคว้านท้อง คว้านรูหมุดตรงเนี้ยนะครับ ใช้กรรไกรนะ ค่อยๆคว้านมันลงไปนะครับ ค่อยๆนะ ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ไปวัดกับตัวรถ นี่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 ฟืบ ฟืบ แบบนี้นะครับผม ถ้าคิดว่าชัวร์ก็กดมันลงไปนะครับ อึบ จัดให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็อืม กดลงไปแบบนี้นะครับ ด้านหน้าอีกหมุดหนึ่งนะ อืม นี่นะครับ พอเราเปลี่ยนล้อเสร็จเนาะ ก็จะได้ r33 นะครับ ล้อทองนะครับ หกก้านแบบนี้ สวยๆนะครับ ล้อยังหมุนได้นะ อ่ะ ดูใต้ท้องนะครับ ว่าเวลาอัดกลับเข้าไปแล้วจะได้ประมาณไหนนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อ่า เปลี่ยนล้อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเข็นดูนะครับ ว่ารถยังวิ่งได้อยู่หรือเปล่าเนาะ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ เห็นไหมรถยังวิ่งได้อยู่นะครับ เป็นล้อยางนะ แต่ว่ารถยังวิ่งได้อยู่นะครับผม คลิปนี้นะครับก็เอาเจ้า r33 นะครับ gtr ของ Hot Wheels นะ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็จับเปลี่ยนใส่ล้อยางด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ